สวัสดีค่ะ ตู้ค่ะ โครงการ pleno ปิ่นเกล้า-จรัญ3จริงๆแล้วเราเห็นเนื่องจากว่าเห็นมีอยู่ตรงเนี่ยเห็น MASTER HOME เนี่ยมาทำอยู่หลังข้างๆนะคะ แล้วก็เลยสนใจแล้วก็เลยลองเข้าไปดูในเพจ แล้วก็เปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบ ตัวอย่างที่อยู่ในเพจ แล้วเห็นแล้วแบบถูกใจอะไรเงี้ยก็เลยเลือกว่าเอาจะเอาแบบตัวอย่างแบบเนี้ยก็เลยลองติดต่อไปว่าถ้าจะทำเห็นทำในโครงการแล้วถ้าจะทำเนี่ยจะยังไงอะไรเงี้ยทางบริษัทก็ส่งใบเสนอราคามาเพราะน่าจะรู้เรื่องเนื้อที่คร่าวๆแล้วมั้งว่าโครงการเดียวกันน่าจะไม่ต่างกันมากอะไรอย่างเงี้ยก็พอเสนอราคามาแล้วก็ส่งช่างมาแนะนำมาดูหน้างานมาอะไรอย่างเงี้ยก็ให้บริการดีนะคะเขาก็แนะนำดีอะค่ะก็เลยตัดสินใจเลือกที่เลือกเนื่องจากว่าโอเคดูหนึ่งรีวิวดูรูปแบบงานแล้วก็ดูโอเคเขาไม่ทิ้งงานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจเลือก ก็พึงพอใจมากนะเพราะว่าหนึ่งการให้บริการแนะนำดี มีการพาไปซื้อไปแนะนำว่าควรจะใช้วัสดุอะไรอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับช่วยให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นเนื่องจากเราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการต่อเติมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าน้องๆเขาให้บริการที่ดีอะค่ะ ก็ถือว่า 100% สำหรับการที่เลือกตัดสินใจเลือก MASTER HOME ไม่ผิดหวังจริงๆ บริษัทเขาจะมีไลน์กรุ๊ปไลน์นะคะแล้วก็จะมีการอัปเดตหน้างานตลอดเวลามีการแจ้งปัญหามีการ ส่งข้อความหากันว่าจะถึงขั้นตอนนี้แล้วแล้วลูกค้ามีอะไรไหมมีการอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะคะเหมือนกับเราไม่ได้เข้ามาดูเองตลอดเวลาเราก็ นานๆจะเข้ามาดูครั้งหนึ่งเราก็สามารถดูได้ว่าโอเคงานถึงไหนแล้วเราจะมีการแก้ไขอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งช่างแล้วก็น้องที่มาดูกลุ่มงานเนี่ยเขาก็จะแนะนำนะคะว่าโอเคตอนที่เราออกแบบมาเป็นแบบนี้ตามที่เราคิดว่าออกแบบมาแบบนี้แล้วมันจะสวยหรือจะดีอะไรเงี้ยแต่พอมาหน้างานจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีการปรับปรุงแก้ไขหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแนะนำดีนะช่างเขาก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะมีแบบนี้นะหรือว่ามันจะไม่สวยนะมันจะแบบนี้จะสวยกว่าหรืออะไรกว่าเงี้ยโอเคถือว่าโอเคนะ เขาก็แนะนำจุดบกพร่องจุดดีอะไรเงี้ยของงานที่จะทำเหมือนกับมา adjust หน้างานได้อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคออกมาถือว่าสวยถูกใจ เป็นร้อยเลยล่ะเพราะว่าเมื่อกี้คนที่เขาตรวจงานเขาถือว่าโอเคปูกระเบื้องอะไรเขาก็เนียบเหมือนกับ ถือว่าถูกใจค่ะถูกใจถือว่าไม่ผิดหวัง อันนี้ก็ถือว่าเป็นร้อยเลยล่ะ เพราะว่าเมื่อกี้คนที่เขาตรวจงานเขาถือว่าโอเค ปูกระบงกระเบื้องอะไรเขาก็เนียบเหมือนกับฮะถือว่าถูกใจค่ะ ถูกใจถือว่าไม่ผิดหวัง ระยะเวลาก็เป็นไปตามที่เราตกลงกันไว้นะคะ ตามสัญญา เพราะว่าด้วยข้อจำกัดของโครงการนะคะ มันก็จะมีวันหยุดวันที่ห้ามเข้าวันที่อะไรเงี้ย แต่เขาก็คาดการณ์ว่าจะเสร็จก็คือเสร็จภายในกำหนดเวลา ถือว่าบางครั้งเราคิดนะอาจจะเร็วไปด้วยซ้ำไป <laughs> ไม่มีนะคะ ณ ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ก็ถือว่ายัง 100% อยู่ นะคะ เดี๋ยวถ้า คาดว่าน่าจะไม่มีอะไรปรับปรุงแก้ไข ก็อยากให้รักษาคุณภาพแบบนี้ไปตลอดเรื่อยๆ เพื่อที่ลูกค้า ที่จะใช้บริการข้างหน้า เขาก็จะแบบไม่ผิดหวัง เขาก็คงจะแบบประทับใจเหมือนที่เราประทับใจนะคะ ก็ขอให้รักษาคุณภาพแล้วก็ปรับปรุงในสิ่งที่อาจจะมีข้อบกพร่องเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็ปรับปรุงไปอะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเคค่ะ 1 ไม่ทิ้งงาน 2 ให้บริการรวดเร็วทันใจสุภาพเรียบร้อย แนะนำดีถือว่าโอเคค่ะ